รวมเรื่องเล่ากฎแห่งกรรม ชุดที่ 349 วิญญาณบาป ทำกรรมไว้ด้วยกายวาจาและใจ กรรมนั้นแหละเป็นสมบัติของเราจะเป็นผู้พาเราไป วิญญาณประกอบขึ้นด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ ดังเช่นที่ปรากฏแก่ปวงมนุษย์ในมนุษย์โลกนี้เอง วิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วย่อมมีขีดขั้นสูงต่ำไปตามสภาพของบุญและบาปที่ได้กระทำบำเพ็ญเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ท่านทั้งหลายที่เป็นมนุษย์กันอยู่ทุกวันนี้เป็นผู้กำหนดขีดขั้นวิญญาณของตนเองทั้งนี้ ย่อมแล้วแต่การประพฤติในระหว่างมีชีวิตก่อนที่จะล่วงลับดับไป ถ้าได้ประกอบแต่คุณงามความดีและการบุญการกุศลแล้วเมื่อล่วงลับดับขัน วิญญาณก็จะไปรวมตัวกันเข้าเป็นวิญญาณที่แข็งแกร่ง จะทำอะไรหรือจะคิดอะไรความจำก็จะอยู่ในนี้โดยอาศัยหลักความดีค้ำจุนเอาไว้ ถ้าประพฤติชั่วระหว่างมีชีวิต เมื่อล่วงลับไปธาตุต่างๆก็จะเสื่อมตามไปด้วย เมื่อธาตุเหล่านี้ไปรวมตัวกันเข้าแล้ว วิญญาณจะเป็นจำพวกที่มีแต่ความอดโซหิวโหยความจำก็เสื่อมมีแต่ความคิดจะหลอกหลอนหรือแกล้งมนุษย์ให้ได้รับผลบาปที่ทำเอาไว้ วิญญาณของคนชั่วพวกนี้เรียกว่าอสุรกายการผุดการเกิดก็แสนยากถ้าเกิดมาก็เป็นคนมีรูปร่างพิกลพิการไม่สมประกอบเหมือนกับมนุษย์ทั้งหลายทั้งนี้โดยกรรมเก่าที่ได้สร้างเอาไว้นั่นเอง ปาฐกถาเรื่องสิ่งที่มนุษย์ต้องการรู้ โดยองค์สรพานมัทุรส บ่าวเอิงเจ้าอาวาสวัดสมนานำบริหารณตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2502 เวลา 19:30 น.แม่เฒ่านั่งกอดเข่าอยู่หน้ากระท่อม มองเหม่อดูหลานชายวัย8 ขวบกำลังวิ่งเล่นกับเพื่อนๆอยู่ที่ลานดินหน้าร้านเจ๊กอูฝุ่นสีแดงลอยฟุ้งอยู่ในแสงแดดยามเย็นปีนี้มันแล้งร้อนแสนสาหัสนักต้นไม้ใบหญ้าแทบจะกรอบเกรียมไปหมดสิ้น ถึงจะย่างเข้าเดือนหกฝนก็ยังไม่มาอยู่นั่นแล้ว ลมร้อนพัดวูบมาระคายไปด้วยฝุ่น มีเสียงคล้ายใครพึมพำมาจากดงอ้อยเชิงเขา เมื่อไหร่เจ้าจะกลับมาหาแม่เสียทีหนอ 3-4 คืนมานี่ แม่เอาแต่ฝันร้าย มองเห็นลูกชายโทนของแม่กลับมาหาด้วยโลหิตโชกชุ่มไปทั้งตัว คืนหนึ่งแม่เห็นเจ้าอุ้มหัวของตัวไว้ น้ำตาไหลพรากอาบหน้า ปากขยับพึมพำว่า ฉันกลับมาแล้ว แม่จ๋า กลับมาเถอะ มาอยู่กับแม่ด้วยกันตามประสาเรา พ่อคุณบุญปลูกของแม่เอ๋ย ถึงจะยากดีมีจนยังไง เราก็ยังได้เห็นหน้ากันแม่แม่ลูกๆ เรายังมีผืนแผ่นดิน มีไร่อ้อย20 ไร่เอาไว้เลี้ยงดูตัว ลูกกำพร้าแม่ของเจ้าก็นับวันจะเติบโต พอจะช่วยแรงย่าพอได้แล้ว เมืองกรุงมันมีอะไรดิบดีนักหนอ เจ้าจึงหลงไหลใฝ่ฝันถึงมันนักหนา แสงสีมันงามวิไล หรือว่านางสาวๆเนื้อขาวเกลี้ยงมันงามล้ำ เพียงว่าเหาะลิ้วๆลงมาจากสวรรค์ เอ็งถึงลุ่มหลงมันอยู่นั่น แล้วก็ไม่ยอมลืมหูลืมตา ไม่รู้หรือว่าเมียเจ้าก็มีหัวจิตหัวใจ ทิ้งให้มันหงอยเหงาเปล่าดายเป็นข้าวคอยฝนมาเนิ่นนานหนักหนา มันก็เลยทิ้งลูกทิ้งเต้า หอบผ้าตามไอ้หนุ่มขายยาไปตั้งแต่แล้งก่อน ไอ้หนูก็เอาแต่ร้องไห้หาแม่มัน ข้าก็ได้แต่กอดหลาน น้ำตาเปียกเปื้อนหน้าตัวเอง ร้องไห้หาลูกชายของตัว ชาวบ้านมันลือกันกระฉ่อนว่า เอ็งไปเป็นมือปืน ช่างมันเถอะลูกเอ๋ย ปากคน จะไปเอานิยมนิยายอะไรกับมัน ลิ้นไม่มีกระดูก มันก็กระดกให้คนเป็นเทวดา หรือเป็นผีห่าซาตานได้ตามใจชอบของมัน แม่น่ะไม่เชื่อหรอก ร้อยไม่เชื่อพันไม่เชื่อว่าลูกของแม่จะเป็นอย่างปากพวกนั้นมันว่า พร่าผานชีวิตของคนอื่นเพื่อปากท้องของตนเอง เพื่อให้ชีวิตตัวยืนยาว มันจะยืนยาวไปได้กี่มากน้อยกัน แม่คิดถึงผีสางพ่อเจ้า เขาพ้นทุกข์พ้นร้อนสารพัดอย่างในโลกนี้ไปแล้ว เหลือแต่แม่เท่านั้นที่ยังกระวนกระวายใจ เฝ้าคอยมานานนัก เมื่อไหร่หนอเจ้าจะมา ดอกแคหน้าแล้งมันยังบานสะพรั่งอยู่ได้ เหมือนเฟื่องฟ้าและก็ดอกคูณเหลืองอาราม เจ้าชอบกินแกงส้มดอกแค แม่รู้ แม่จะแกงส้มดอกแคใส่ปลาช่อนให้เจ้า เด็ดยอดอ่อนๆมาต้มให้เจ้าจิ้มน้ำพริกมะม่วง แนมด้วยปลาสลิดทอดจนกรอบ กินข้าวที่ไหนก็ไม่อร่อยเหมือนฝีมือแม่ จริงหรือไอ้หนูเอ๋ย เห็นไหมว่าเมื่อนึกถึงคำพูดคำจาของเจ้าที่ชวนให้แม่ชื่นใจ แม่ก็ยังเผลอยิ้มออกมาได้ทั้งน้ำตา มาสิลูก มาเร็วๆเถอะ แม่ยังคอยเจ้าอยู่ แม่จะทำกับข้าวอร่อยๆที่เจ้าชอบให้กิน เจ้าฆ่าคนจริงๆหรือ เจ้าอยู่กับหัวหน้าใหญ่ที่เขาเรียกกันว่าเจ้าพ่อ เจ้ารับจ้างเขาเอาชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันจริงๆหรือ เจ้ากลายเป็นพญามัจจุราชผู้ตัดสินชีวิตมนุษย์ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ นรกจะกินกบาลลูกเอ๋ย ขออย่าให้เป็นจริงเหมือนปากคนมันว่าเลย เจ้าประคุณ เมื่อค่อนรุ่งนี้แม่ก็ฝันร้ายอีกแล้ว หัวอกเหมือนมีใครเอาขวานมาจาม ฉีกกระชากเอาหัวใจของแม่ไป แม่ฝันเห็นเจ้า นรกภูมิเป็นอย่างนี้เองหรือ สัตว์นรกคลาคล่ำดำมืดเหมือนมดเหมือนปลวก นายนิรบาลกำลังลงทัณฑกรรมแสนสาหัส ไม่ได้เว้นว่าง ร่างกายอาบด้วยโลหิตสดๆน่าสังเวช ผีเปรตเดินย่งเย่งเที่ยวแย่งอาหารกัน ฝูงหมานรกตัวโตๆในตาแดงดุจแสงไฟ สยะเขี้ยวสยายเล็บ ขาววับฉีกกระชากเนื้อหนังของสัตว์นรก จนถึงกระดูกกระเดี่ยว เลือดสาดพรั่ง แผดร้องโอดโอยโหยหวนชวนให้ขนลุกขนพองสยองเกล้า อีกาปากเหล็กตาวาวจ้า ชวัดปีกถาถมลงมาจากยอดงิ้ว สะพรั่งหนามจิกในตาคว้าไส้พุง ยื้อแย่งกันอย่างตะกุมตะกรามไม่ปราณีปราศัย ไฟนรกเรืองโรจน์อยู่รอบทิศ ลูกรักของแม่ เจ้ากำลังถูกเผา ในตาเจ้าเหลือกลานปานจะถลนออกมานอกเบ้า ไฟนรกโหมไหม้คึกคึก ดังเกิดพายุใหญ่ หัวใจแม่พลอยร้อนรนจนเจียนจะขาด แว่วเสียงร้องโหยหวน คล้ายจะบาดลึกถึงชีวิตวิญญาณ ช่วยด้วย แม่จ๋า อย่าลงโทษลูกข้าเลย ถึงลูกข้าจะผิดชั่วก็ขอได้โปรดปราณี งดโทษมันไว้ก่อน เจ้าประคุณเอ๋ย ข้าเป็นแม่ของมัน ข้ายอมรับผิดแทนทุกอย่าง ขอให้ท่านท้าวจับข้าไปลงแทนเถิด ถึงจะเผาทั้งเป็นก็ไม่ว่า ขอแต่ให้ลูกข้าพ้นทุกข์ ไม่ต้องโดนทรมานทรกรรมถึงป่านนั้น ไม่ได้ดอกหรือ เจ้าประคุณเอ๋ย น้ำตาข้าแทบจะท่วมท้นไปทั้งพระธรณี ข้าสู้ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูลูกน้อยมาตั้งแต่แบเบาะ ริ้นไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม แปะหนึ่งข้าก็ไม่เคยตีให้เนื้ออ่อนๆของลูกต้องชอกช้ำ ยามดื้อดึงซุกซน จนพ่อขัดใจถึงกับทุบตีเอา ข้าก็ให้เจ็บปวดเหมือนหัวใจจะขาด วิ่งเข้าไปแย่งไม้ให้เขาทุบตีลงโทษแก่ข้าแทน ไฟนรกมอดลง เหลือแต่กองกระดูกขาวโพลน หัวใจแม่เจ็บปวดยิ่งกว่าโดนไฟเผา แต่ลูกรักก็กลับเป็นตัวขึ้นมาดังเก่า ราวกับภาพมายา ฟื้นแล้ว ลูกของแม่ไม่ตายแล้ว เสียงหัวเราะเย้ยหยันสะท้านสะเทือนไปทั้งแดนอบายภูมิ เอ็งฆ่ามนุษย์มากี่สิบกี่ร้อยศพ ลอบกัดเหมือนหมาตาขาว โทษทันของเอ็งไม่มีวันจบสิ้นลงง่ายๆ ขุนเขาศิลาล้วนมหึมากำลังกลิ้งบทมาทั้ง8ทิศ แม่รู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น เสียงแผดร้องโหยหวนว่ากลัวแล้วกลัวแล้ว ก่อนศิลานั้นจะบดขยี้ร่างนั้นเป็นผุยผง กลับคงรูปเดิมขึ้นมาใหม่ ถูกหอกใบพายทิ่มแทงทะลุล่าง เลือดพุ่งปานน้ำพุ เสียงร้องโอดโอยบาดหัวใจแม่ ก่อนจะกลายเป็นเสียงครวญครางแหบโหย ถูกโบยตียับเยินประหนึ่งจะไม่มีวันจบสิ้นลงเลย แม่เฒ่านอนลืมตาโพลงอยู่ในความมืดของราตรี เสียงแม่ไม้ลองในพร่ำเรียกมาจากพงหญ้า ลมดึกคร่ำครวญหวีดหวิว คล้ายเป็นเสียงร้องร่ำจากดวงวิญญาณ อันเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานมานานช้า โหยให้อะไรหาชีวิตแต่หนหลัง อันผ่านไปเนิ่นนานเต็มที เจ้ามัวแต่ไปถือปืนคุ้มครองใครอยู่ ลูกเอ๋ยไฉนไม่รู้จักกลับมาคุ้มครองดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าของเจ้าเอง เจ้าเหลียวซ้ายแลขวาด้วยความห่วงใยชีวิตเขา ใยเจ้าไม่มองหลังมาห่วงใยชีวิตพ่อแม่ตน เจ้าดูแลลูกเมียของผู้อื่น แต่เจ้าไม่มีสายตาจะทอดมาดูแลลูกเมียของเจ้าบ้างหรือ ปล่อยให้เมียหอบผ้าตามเขาไป ปล่อยให้ลูกกำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่ ตกเป็นภาระแก่แม่ มือเหี่ยวแห้งของย่าที่แก่เฒ่าจวนตาย ไฟนรกไม่เคยมอดดับแท้จริง เจ้ายังไม่ตายนี่นา แต่แม่ก็เห็นวิญญาณเจ้าถูกลงโทษทันโหดเหี้ยมในนรกภูมิ ชีวิตมนุษย์ลูกเอ๋ย ชีวิตของคนทั้งคน ถ้าใครเข้ามาฆ่าพ่อฆ่าแม่ของเจ้า สังหารลูกเมียของเจ้าดาวดิ้น เลือดโทรมกาย ปรากฏในหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์เห็นตามตา แม่อยากรู้นักว่าเจ้าจะรู้สึกเช่นไร อย่ามาเข้าฝันแม่อีกเลยแม่ไม่ปรารถนาลางบอกเหตุจากเจ้า แม่ไม่อยากรู้ว่าเจ้าจะถูกเขาฆ่าเมื่อไหร่ถูกจับกุมคุมขังเมื่อไหร่ เมื่อตายไปแล้ววิญญาณของเจ้าจะถูกลงทัณฑ์สถานใด เมื่อเจ้าเลือกเดินทางนั้นแล้วก็อย่าย้อนกลับมาหาแม่อีกเลย ต่อไปนี้แม่จะไม่ไปนั่งที่ร้านเจ๊กูอีกแล้วแม่ไม่อยากจะฟังพวกคอเหล้าคอกาแฟคุยกันถึงข่าวในหนังสือพิมพ์ แม่ไม่อยากดูข่าวโทรทัศน์อีกแล้ว แม่เฒ่าพลิกตัวไปกอดหลานที่กำลังหลับสนิท ปล่อยให้น้ำตาร้อนผะเผาไหลรินลงมาอย่างเงียบเชียบไม่ผิดกับความทุกข์ทนของแม่พระธรณี นินทา ฉันรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งถ้าหากว่าดูจากภายนอกเธอจะเป็นคนน่าสงสารเพราะตัวเล็กๆผอมๆพูดไทยไม่ค่อยชัดเพราะเป็นคนเหนือ แม้อยู่กรุงเทพนานแต่ว่าภาษากลางของเธอก็ยังเพี้ยนๆอยู่เหมือนเดิม เธอชื่อจันอายุ60กว่าปี ทำงานเป็นแม่บ้านของอดีตข้าราชการคนหนึ่งชื่อพนัส เขามีลูกมีเมียแล้วโดยจ้างจันมาทำงานบ้านตั้งแต่ลูกชายเขาอายุแค่ขวบกว่าๆเท่านั้น จันเคยมีสามีเป็นคนขับรถบรรทุก แต่อยู่กันไม่นานก็เลิกเพราะว่าสามีเจ้าชู้มีเมียไปเรื่อยทำให้เธอเสียใจจนแทบจะไม่เป็นผู้เป็นคน กระทั่งมีคนแนะนำให้เธอมาเป็นแม่บ้านของพนัส โดยบอกว่าจะให้ทำงานบ้านทุกอย่างหุงข้าวทำกับข้าวทำความสะอาดบ้านแล้วก็เลี้ยงลูก เงินเดือนน้อยกว่าที่อื่นแต่ก็มีที่อยู่ที่กินอาหารที่เธอทำก็รสจืดเพราะบ้านนี้ไม่กินเผ็ด เมื่อมาอยู่ที่นี่ จันถูกดุถูกด่าเพราะพนัสเป็นคนเจ้าอารมณ์ เขาโมโหร้ายแม้แต่เมียก็กลายเป็นที่ระบายอารมณ์เหมือนกัน เขาเป็นคนขี้หงุดหงิดอะไรขวางหูขวางตาเป็นต้องมีเรื่อง เมียของพนัสก็ทนเพราะเธอเป็นลูกสาวคนเดียวที่ไม่มีที่ไปแม้ว่ามีทรัพย์สมบัติแต่พนัสเก็บไว้เพียงคนเดียว เมียของพนัสไม่กล้าหือ และเขาก็ห้ามไม่ให้เธอเจอกับใครอีกด้วย จันก็ตกอยู่ที่นั่งเดียวกันกับเมียของพนัส แต่เธอก็แอบเอาเมียของเจ้านายมานินทาให้เพื่อนอย่างเรนูฟัง คุณแดงทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ถูบ้านก็ไม่บิดน้ำออก ถูทั้งที่น้ำเปียกๆแฉะๆมันก็นองพื้นแล้วก็เกิดคราบ กับข้าวก็ทำไม่เป็น สมควรแล้วที่คุณพนัสเขาด่าเอาบ่อยๆ เรนูเสียใจเมื่อได้ยินจันนินทาเจ้านายให้เธอฟัง ไม่คิดว่าจะกล้าพูดแบบนี้ แต่คิดไปอีกแง่หนึ่งสิ่งที่จันพูดมันก็เป็นเรื่องจริง คุณแดงเป็นลูกสาวคนเดียวเกิดมาก็มีพี่เลี้ยง มีชีวิตอยู่อย่างคุณหนู ไม่เคยทำงานบ้าน อยากได้อะไรก็ต้องได้ คุณแดงสุขสบายตั้งแต่เกิด เมื่อแต่งงานกับพนัสก็มีจันมาทำงานบ้านให้เธอ เธอไม่ต้องหยิบจับอะไรทั้งสิ้น เมื่อจันกลับบ้านในช่วงเทศกาล คุณแดงถูกพนัสบังคับให้ทำงานบ้าน เธอก็ทำตามที่จะทำได้ แต่ไม่เป็นที่พอใจของพนัสเขาต้องทำเองและก็ตำหนิคุณแดงด้วยอารมณ์โกรธ เขาเป็นคุณหนูมาก่อน ไม่เคยทำงานบ้าน ก็ทำอะไรไม่เป็น เราก็ต้องบอกต้องสอนคุณแดง พี่ก็บอกตั้งหลายครั้งแล้ว แต่เขาไม่รับฟังเลย จันยังคงตำหนิคุณแดงเหมือนเคย สร้างความอึดอัดใจแก่เรนูไม่น้อย ที่ต้องทนรับฟังเรื่องแบบนี้ แต่เธอก็ไม่ต่อความยาวสาวความยืดใดๆ เวลาผ่านไป จันก็ยังเที่ยวเอาเรื่องคนโน้นคนนี้ไปเล่าให้พรรคพวกฟัง รวมทั้งเรนูที่เป็นลูกสะใภ้ของเพื่อนบ้าน แต่ก็มีอีกหลายคนที่กลายเป็นขี้ปากของจัน แม้แต่เรนูก็ยังโดนเหมือนกัน เรื่องก็มีอยู่ว่า เรนูมีปัญหากับสามีเพราะเขาไม่เคยให้ค่าเลี้ยงดู ให้เธอหากินเอง อีกทั้งยังรีดเงินไปเล่นการพนันบอล จนเรนูรู้ว่าถ้าขืนอยู่ด้วยกันไป เธอจะแย่แน่ๆ เธอจะยากจนไม่มีเงินเก็บแล้วยังติดหนี้ติดสินอีกด้วย เพราะสามีตัวดีเล่นพนันบอลจากเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตนั่นเอง เธอจึงเก็บเสื้อผ้าและข้าวของที่จำเป็นที่สำคัญออกจากบ้านของเขา แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น เพราะสามีเธอดันใส่ร้ายว่าเธอหนีตามผู้ชาย เมียผมหนีตามผู้ชายไปครับ นางเรนูมันมีชู้ จันที่อยู่บ้านใกล้กันได้ยินดังนั้น ถึงกับหูผึ่งตาเหลือกใจเต้นแรงด้วยความอยากรู้อยากเห็น จริงๆหรือ จริงสิพี่ มันหอบข้าวหอบของที่มีค่าที่ผมซื้อเอาไว้ไปเสวยสุขกับชู้คนใหม่หมดแล้ว ผู้ชายเฮงซวยคนนั้นบอกแก่จันที่เบิ่งตากว้าง มองด้วยความอยากรู้อยากเห็น เพื่อเอาเรื่องนี้ไปขยายต่อ มิน่าล่ะ พี่ไม่เห็นเรนูตั้งหลายวันแล้ว พี่จะเห็นได้ยังไงมันนัดชู้ให้มันขับรถมารับถึงที่หน้าบ้าน เอ้า อย่างนี้มันก็หยามกันชัดๆนี่นา จันเริ่มเสี้ยมให้ผัวของเรนูเกลียดชังเมียมากยิ่งขึ้นซึ่งก็ได้ผลเขาโกรธจนหน้าแดงก่ำโดยกำมือทั้งสองข้างไว้จนแน่น นั่นสิพี่จันผมไม่เคยคิดว่าจะมีเมียสารเลวอย่างนี้ แล้วน้องจะเอายังไงต่อไป ในเมื่อมันไม่รักดีก็ปล่อยมันไป ใช่ หาผู้หญิงใหม่ดีกว่าเอาสวยๆกว่าเรนูเลยนะ จันแนะนำเกี่ยวกับผู้หญิงคนใหม่ให้เขาอีกซึ่งก็ทำให้เขาหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีเพราะเจ้าหนี้บอลตามมาทวงเงิน นางเรนู ทำให้ผมอับอายมากยิ่งขึ้นผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแล้วเนี่ยเงินที่ฝากไว้มันก็เอาไปจนหมดเกลี้ยง เธอก็ขอพ่อแม่สิ พ่อแม่ไม่อยู่ไปต่างจังหวัดเงินจะกินข้าวก็ยังไม่มี พี่จันผมยืมซื้อข้าวก่อนได้ไหม แม่กลับมาผมจะใช้คืน เขายืมเงินจันโดยเอาเรื่องปากเรื่องท้องมาเป็นข้ออ้าง จันเป็นคนขี้เหนียวไม่ยอมเงินกระเด็นออกไปง่ายๆเธออึกอักหาข้ออ้างที่จะไม่ให้เงินเขา พี่ส่งเงินให้ทางบ้านเกือบหมดแล้วเหลือใช้จ่ายแค่300เองจนถึงสิ้นเดือนเท่านั้นจ้ะ ว้า อย่างเงี้ย ผมจะไปหาที่ไหนได้ล่ะไม่เป็นไรพี่ผมจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอาเองก็ได้ จ้าเดี๋ยวพี่จะแอบเอาแกงกับข้าวมาให้นะรอรับที่ข้างรั้วดีๆก็แล้วกันล่ะ จันไม่ยอมให้สามีของเรนูยืมเงินเพราะขี้เหนียวและกลัวไม่ได้คืนเธอจึงเอาอาหารที่บ้านเจ้านายมาให้ เรื่องเรนูหนีตามผู้ชายก็ออกจากปากของจันที่เอาไปเล่าหลายๆคนฟังจนเรนูเสียไปหมด แต่เธอไม่รับรู้เพราะไปจากที่แห่งนี้แล้ว จันเจอใครก็เอาไปเล่าให้สนุกปาก แล้วกล่าวหาว่าเรนูเป็นผู้หญิงไม่ดีมั่วบางคนก็ตำหนิจันไม่ควรเอาเรื่องของคนอื่นไปพูดให้เสียหายเพราะว่าไม่รู้จริงบางทีอาจไม่ใช่อย่างที่เธอรู้มาก็ได้ จันก็เถียงว่าเรื่องจริงเพราะรู้จักครอบครัวนี้เป็นอย่างดี บางคนก็ผสมโรงกับจันแต่ก็มีอีกหลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับคำพูดของจันและไม่คบหาซึ่งก็ทำให้เธอถูกมองอย่างแปลกๆซ้ำร้ายกว่านั้น จันถูกฉกชิงทรัพย์เพราะอวดรวยเธอพูดให้เพื่อนๆฟังว่าถูกหวยได้เงินมาหลายพันและจะไปซื้อของที่ตลาด โดยไม่เห็นคนแปลกหน้าที่นั่งอยู่ร้านกาแฟ คนพวกนั้นเป็นคนต่างถิ่นมาทำงานรับจ้างตัดไม้ในหมู่บ้าน พวกมันพากันมองจันด้วยสายตาแปลกๆแล้วพยักหน้าพากันเดินตามจันไปที่ตลาด อาศัยช่วงที่ปลอดคนคือจันเดินเข้าไปห้องน้ำหลังตลาดพวกมันก็ชักมีดออกมาจี้ให้เธอส่งเงินมา เอาเงินมาให้หมด ไม่อย่างนั้นเอ็งตาย โอ้ยเงินอะไร จันร้องเสียงดังแต่คนพวกนั้นไม่ฟังเพราะกลัวคนได้ยิน เจ้าตัวใหญ่ตบหน้าจันเต็มแรงจนเธอล้มลง กระเป๋าเงินร่วงตกลงที่พื้นพวกมันเก็บแล้วก็เปิดออกดูเห็นเงินจำนวนหนึ่งจึงแย่งไป จันได้แต่นอนร้องครวญคราง หน้าซบกับดินด้วยความเจ็บปวด เธอไม่เคยคิดว่าจะเจอเรื่องร้ายแรงเช่นนี้แต่ไม่อาจทำอะไรได้เพราะถูกจี้เงินและก็ถูกทำร้ายร่างกาย มีคนมาพบและก็พาเธอไปที่โรงพยาบาลตำรวจมาสอบปากคำเธอบอกว่าจำคนร้ายไม่ได้เพราะพวกมันสวมหมวกอีโม่ง จันคิดไปแล้วรู้สึกว่าคงเป็นกรรมที่เคยพูดไม่ดีกับเรนูและอีกและหลายคนเอาไว้ กรรมได้ตามสนองเธอแล้ว ของน้องจริงๆ ผมซื้อโทรศัพท์มือถือมาเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องมือสองที่มอเตอร์ไซค์รับจ้างมาเสนอขายเป็นรุ่นใหม่เสียด้วย จอสีอีกต่างหาก ผมเห็นว่าสวยถูกใจก็เลยรีบจ่ายเงินในทันทีในราคาที่ถูกเหลือเชื่อ จนผมถามย้ำกับคนขายว่า ไม่ใช่เครื่องขโมยมาแน่นะ ซึ่งเขาเองก็รับคำเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเป็นของน้องสาวที่เขาไม่ใช้แล้วตัวเขาเลยเอามาขาย ผมเอามือถือกลับมาบ้านวางไว้ที่โต๊ะกินข้าว จนแม่บ้านที่เดินมาเห็นเตือนว่าอย่าวางไว้เกะกะเดี๋ยวจะทำตกเสียของผมก็เลยเก็บขึ้นไปไว้ที่ห้องก่อนที่จะลงมากินข้าวข้างล่าง คืนนั้นผมนอนหลับไวด้วยความดีใจที่อยู่ดีๆก็มีของที่อยากได้มานานแล้วมาให้ถึงที่ในราคาถูกแสนถูก นอนหลับไปนานมากจนผมสะดุ้งลืมตาเมื่อได้ยินเสียงมือถือดังขึ้น ผมหยิบขึ้นมาดูก็ตกใจ ที่เห็นมีสายเรียกเข้ามา คิดอยู่ในใจว่าถ้าเป็นเครื่องขโมยมาแล้วเขาจับได้ว่าผมซื้อของโจร มีหวังผมโดนจับแน่ๆแต่จะทำอย่างไรหากไม่รับมันก็คงดังอยู่อย่างเงี้ย คิดแล้วก็กดสายรับแล้วค่อยคุยกับเขาดีๆเขาอาจจะไม่ได้แจ้งความก็ได้ พอกดสายรับก็ได้ยินเสียงปลายสายโทรมาขู่ทวงหนี้ เขาคิดว่านี่เป็นโทรศัพท์มือถือของดาว จนผมบอกเขาว่าไม่ใช่คุณโทรผิดแล้วสักพักก็โทรมาอีกพูดเหมือนเดิมทวงเงินเงินแล้วก็เงิน จนผมปิดมือถือตัดความรำคาญ พรุ่งนี้กะว่าจะเปลี่ยนซิมซะเลยแล้วผมก็ล้มตัวลงนอนอีกครั้ง คราวนี้สะดุ้งตื่นยามดึกมากประมาณตี 3กว่าๆจู่ๆมือถือก็ดังขึ้นมาอีกผมเอื้อมมือไปคว้ามากดสายรับ ขณะที่ตายังไม่ลืม มีเสียงผู้หญิงพูดสายมาว่า เป็นอย่างไรบ้าง มือถือใช้ดีไหม เสียงนั้นพูดเสียงยันยาน ผมคิดว่าคงเป็นเจ้าของเดิมคงโทรมาถามแล้วเสียงนั้นก็ยังกล่าวขอบคุณที่ผมรับสายการทวงหนี้แทนเธอเสียงนั้นก็เงียบหายไปจนผมหลับไป มารู้สึกตัวตื่นตอนเช้า มือถือยังวางอยู่บนหน้าอก ผมเอามันมากดดูแล้วก็ต้องตกใจว่ามือถือไม่มีซิมไม่ได้ใส่ถ่านแถมแบตก็ไม่มี แล้วเมื่อคืน ผมคุยกับใคร ผมเก็บความสงสัยไว้ไม่เล่าให้ใครฟัง จนผมได้มีโอกาสนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเลยถามหาเบอร์35คิวแดง แล้วคำตอบก็ทำให้ผมอึ้งกับสิ่งที่ผมเจอ ไอ้จ้องเบอร์35กลับไปบ้านเผาศพน้องที่กระโดดตึกฆ่าตัวตายจากการที่เป็นหนี้นอกระบบ ครับ จริงอย่างที่เขาว่า มันเป็นของน้องเขาจริงๆและเขาไม่ใช้แล้ว โปรดติดตามรวมเรื่องเล่ากฎแห่งกรรมในคลิปต่อไป